ครับ สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้เรามีงบค่อนข้างหลายตัวนะครับ ก็ขอเลือกเฉพาะตัวที่สำคัญนะครับ ตัวแรกเนี่ยขอเริ่มที่ตัวของ BANPU นะครับ ก็เป็นการรายงานงบไตรมาสที่ 2 ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยงบถือว่า โดดเด่นทั้งกำไรสุทธิ แล้วก็ตัวของกำไรปกตินะครับ ไตรมาส 2 เนี่ยเขารายงานกำไรสุทธิออกมา 13,000 ล้านบาท ก็เติบโต Q on Q และ Year on Year นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับที่เราคาดการเอาไว้ก่อนหน้าเนี่ยสูงกว่าคาดนะครับ เราคาดไว้ 7,700 แต่ต้องบอกว่า 7,700 ที่เราคาดเนี่ยไม่รวมกำไรจากการต่อรองซื้อธุรกิจ XTO นะครับ ซึ่งเราให้ความเห็นไว้ก่อนหน้าว่ามีโอกาสที่อาจจะเกิดรายการนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าราคาที่ BANPU เข้าไปลงทุนเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดเราถอดรายการนี้ออกไปเนี่ยกำไรสุทธิก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เราคาดไว้นะครับ ไตรมาสนี้มีรายการพิเศษเนี่ยก็คือขาดทุน Hedging 10,000 ล้านบาทนะครับ มีกำไร FX 1,500 ล้านบาท แล้วก็มีกำไรจากการรวมธุรกิจเนี่ย 5,600 ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดนับเฉพาะ Core Profit เนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 ล้านบาทนะครับ สูงกว่าที่เราคาดไว้ 8% นะครับ ก็เติบโตได้ดีทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นับเป็นระดับกำไรปกติรายไตรมาสเนี่ยที่เป็นระดับ New High นะครับ ภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับไตรมาสที่ 1 ก็ถือว่า ปรับตัวขึ้น Q on Q ทุกธุรกิจนะครับ โดยธุรกิจถ่านหินแล้วก็แก๊สเนี่ยได้ปัจจัยหนุนหลักๆเลยมาจากฝั่งของราคาขายนะครับ แต่ที่จะไฮไลท์ก็คือธุรกิจเหมืองที่ออสเตรเลียเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับ ปริมาณขายเนี่ยเพิ่มขึ้น Q on Q ขณะที่ต้นทุนเนี่ยปรับตัวลงสวนทางตัวราคาขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำให้ Gross Profit Margin ของเหมืองออสเตรเลียเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับ ขณะที่ฝั่งของธุรกิจไฟฟ้าก็ได้ส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าหงสามากขึ้นนะครับ เพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขามีชัตดาวน์นะครับ ไตรมาสนี้ก็เลยผลิตได้ราบรื่นนะครับ กำไรครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 74% ของคาดการณ์ทั้งปีนะครับ เพราะฉะนั้นประมาณการที่เราทำเอาไว้ที่ 31,000 เป็น all time high เนี่ยก็ยังมี upside risk นะครับ ครึ่งปีหลังผมมองว่าผลประกอบการเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับ เรื่องของราคาขายเนี่ย 3Q to date ราคาถ่านหินยังเพิ่มขึ้นทั้ง Q ทั้ง Year นะครับขณะที่ฝั่งของราคาแก๊สเนี่ย Q on Q ทรงตัว แต่ถ้าเกิด YOY เนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นเยอะนะครับรวมทั้งเหมืองถ่านหินที่ออสเตรเลียเนี่ยจะมีการปรับสัญญาราคาขายในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะครับปริมาณขายถ่านหินก็จะเพิ่มขึ้นตามฤดูกาลนะครับจะเริ่มรับรู้การควบรวม Deal XTO Energy เข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ขาดทุน Hedging เนี่ยน่าจะลดลงนะครับโดยรวมนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว BANPU ราคาเหมาะสม 16.10 บาท เป็นหุ้นเด่นของกลุ่มพลังงานนะครับมองว่าทิศทางราคาถ่านหินกับราคาแก๊สเนี่ยครึ่งปีหลังจะดูดีกว่าฝั่งของน้ำมันดิบเพราะว่าถูกแทรกแซงจากนโยบายประชานิยมเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งของชาติตะวันตกกับรัสเซียทำให้เกิด demand ทดแทนมาที่ฝั่งของถ่านหินแล้วก็ LNG สหรัฐซึ่งเป็น portfolio ที่ BANPU เนี่ยลงทุนอยู่นะครับกำไรปีนี้ที่ดีเนี่ยก็จะมีเงินปันผลระดับ 6-7% นะครับอันนี้คือตัวของ BANPU นะครับ ส่วนตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นตัว IVL นะครับก็เป็นการรายงานงบไตรมาส 2 เหมือนกันนะครับ IVL เนี่ยงบไตรมาส 2 ถือว่าทำ New High ได้สูงกว่าที่เราคาดนะครับ Net Profit เนี่ยอยู่ที่ 20,000 ล้านบาทนะครับก็สูงกว่าที่เราและตลาดคาด 39% นะครับสาเหตุหลักมาจากผลประกอบการของ Oxiteno ซึ่งเป็นดีลใหม่ที่เพิ่งเข้าซื้อเข้ามาเนี่ย ทำกำไรได้ดีกว่าที่คาดนะครับแล้วก็มีกำไรจากสินค้าคงคลังเนี่ยสูงกว่าคาดนะครับไตรมาสนี้ถือเป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งนะครับทำระดับสูงสุดใหม่เติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับก็โดยหลักมาจากการควบรวมธุรกิจใหม่2ดีลก็คือ Oxiteno และก็เวียดนาม Packaging นะครับแล้วก็ตัว Margin ของ MTBE ซึ่งเป็น Gasoline Blending Component เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตาม demand ของน้ำมันเบนซินในสหรัฐนะครับอันนี้คือ ภาพรวมไตรมาส 2 ส่วน Outlook ครึ่งปีหลังเนี่ยผมมองว่ากำไรอาจจะลดลง half on half นะครับแต่ว่าภาพรวมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเห็นการเติบโต Q เห็นการเติบโต YOY นะครับปัจจัยบวกหลักเนี่ยก็มาจากการควบรวม Deal M&A นะครับการรับรู้ Synergy Benefit ของ Oxiteno เพิ่มขึ้นนะครับการผ่อนปลนมาตรการควบคุมของจีนแล้วก็การปรับสัญญาราคาขายในตลาดตะวันตกนะครับก็ทำให้ตัวกำไร ปีนี้ของเราที่ 44,000 ล้านบาทเนี่ยยังมี Upside Risk นะครับเพราะว่างบครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 78% ของคาดการณ์ทั้งปีแล้วนะครับ ตัว IVL เนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเหมาะสม 63 บาทมองว่าราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้สะท้อนผลประกอบการปี 65 ที่โดดเด่นนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับปี 2561 ที่หุ้นเคยทำ High ที่ 63 บาทเนี่ยณปีนั้นนะครับเขามีกำไร 26,000 กับ ROE 20% นะครับขณะที่ปี 65 เนี่ยเราคาดกำไร 44,000 ROE 25% นะครับขณะที่ปี 61 ที่หุ้นทำ High ที่ 63 บาทเนี่ยเขาเทรดอยู่บน P book เฉลี่ย 2.2 เท่านะครับปัจจุบันเนี่ยยังเทรดเฉลี่ยแค่ 1.4 เท่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัว IVL เนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของ PTTGC นะครับก็เป็นการรายงานงบเหมือนกันนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่างบไตรมาส 2 อ่อนแอกว่าคู่แข่งนะครับ Net Profit อยู่ที่ 1,400 ล้านบาทก็ ลดลง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับสวนทางคู่แข่งในกลุ่มที่ส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น QQ Year Year นะครับสาเหตุหลักเลยเนี่ยมาจากรายการขาดทุน Hedging แล้วก็ขาดทุน FX จำนวนมากนะครับ ภาพรวมเนี่ยธุรกิจโรงกลั่นถือว่าค่อนข้างดีนะครับเติบโตได้ Q on Q Year on Year แต่ว่าธุรกิจหลักอย่าง Olefin กับ Performance Material เนี่ยปรับตัวลงทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับเพราะว่าไตรมาสนี้ลงตัวโรงงาน Olefin เนี่ยมีการ shutdown นะครับทำให้ปริมาณขายลดลงประกอบกับตัว Feedstock Mix เนี่ย ปรับไปใช้ Naphtha มากขึ้นนะครับซึ่ง Naphtha เนี่ยมี Margin ต่ำกว่าการผลิตด้วยแก๊สนะครับเพราะฉะนั้น Margin ของ Olefin ก็เลยถูกกดดันนะครับประกอบกับตัว Demand เนี่ยก็ถูกกระทบจากมาตรการปิดเมืองของจีนนะครับ โมเมนตัมครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่ากำไรสุทธิน่าจะเห็นการฟื้นตัว half on half นะครับเพราะว่าขาดทุน hedging เนี่ยน่าจะลดลงนะครับขณะที่ฝั่งของปิโตรเคมีเนี่ยโรงงานเขาผ่านการปิดซ่อมใหญ่มาแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นงบครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 24% ของคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นประมาณการของเราที่ 23,000 ล้านบาทในปีนี้ก็ยังมีความท้าทายนะครับ ผลประกอบการในตัวของ GC เนี่ยครึ่งปีแรกถือว่าไม่เด่นนะครับทำให้ระยะสั้นเนี่ยคู่แข่งน่าจะมีความน่าสนใจจากการจ่ายเงินปันผลงวดครึ่งปีเนี่ยได้ดีกว่า PTTGC นะครับประกอบกับตัว Earning ปีนี้มีdownside นะครับเราก็เลยคงคำแนะนำเพียงการ trading นะครับสำหรับ PTTGC ก็ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ถัดมาก็เป็นตัว MK Suki นะครับ งบออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ รายงานกำไรปกติเนี่ยอยู่ที่ 439 ล้านนะครับเติบโต 60% Q แล้วก็พลิกจากขาดทุน 100 ล้านบาทจากในปีก่อนนะครับ แล้วก็มากกว่าที่เราคาดเอาไว้เนี่ยถึง 22% นะครับ ก็ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็มาจากตัวรายได้นะครับที่ ทำ New High ในรอบ 2 ปีเลยหรือก็คือตั้งแต่ช่วงเกิดโควิดมานะครับก็คิดเป็นระดับที่ 90% ของช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับสำหรับตัวรายได้นะครับก็สะท้อนถึงกำลังซื้อในประเทศที่แข็งแกร่งแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวนะครับก็ผู้คนเนี่ยออกมาทานอาหาร นอกบ้านกันมากขึ้นนะครับส่วน Margin นะครับ GPM เนี่ยยังรักษาระดับสูงอยู่ได้นะครับที่ 65.3% นะครับก็ลดลงเล็กน้อยนะครับแทบจะทรงตัวเลยแหละ Q on Q นะครับแม้ว่าต้นทุนเนื้อสัตว์เนี่ยจะสูงขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่าก็จะชดเชยได้จากตัวราคาขายที่ปรับขึ้นแล้วก็สัดส่วนการทานในร้านที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็สำหรับแนวโน้มในไตรมาสที่3นะครับเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะเติบโตต่อ Q on Q นะครับจากตัวปริมาณ traffic ในร้านที่ยังดีต่อเนื่องนะครับคนเนี่ยในร้านก็ยังทยอยเข้ากันมากขึ้นนะครับแนวโน้มต้นทุนเนื้อสัตว์เองเนี่ยมองว่าผ่านจุด peak ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะค่อยๆเห็นการปรับลงหลังจากนี้ดังนั้นนะครับราคาขายที่ปรับขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยบวกต่ออัตรา margin ในระยะยาวนะครับส่วนในไตรมาสที่ 4 เองนะครับก็น่าจะทำระดับสูงสุดของปีได้นะครับเพราะว่าเป็นช่วง High Season นะครับรวมไปถึงภาคท่องเที่ยวเองเนี่ยก็น่าจะเป็นจุด peak ของปีด้วยเช่นกันนะครับก็เรายังคงประมาณการกำไรปีนี้ไว้ที่ 1,670 ล้านนะครับเติบโต 1,200% year on year นะครับก็หุ้น M นะครับเป็น หุ้นที่กำไรเนี่ยฟื้นมาใกล้เคียงช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็ยังห่างอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าน่าจะ outperform ได้หลังจากนี้นะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อที่ราคา 65 บาทครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว ICHI นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์สักครู่ โอเคนะครับก็สำหรับตัว ICHI นะครับก็กำไรออกมาเนี่ยก็ in line กับที่คาดการเอาไว้นะครับอยู่ที่152ล้านนะครับก็เติบโต Q on Q เนื่องจากเป็นปัจจัยฤดูกาลที่เป็น High Season นะครับแต่ว่า drop year on year นะครับ 7% นะครับจริงๆตัวรายได้เนี่ยเติบโตค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตลาดชาเขียวในประเทศเองเนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตที่สูงนะครับแล้วก็มีการรับรู้รายได้จากตัวสินค้าใหม่ที่เป็นไอศครีมที่ทำร่วมกับทาง Nestle ด้วยนะครับซึ่งได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ปัจจัยกดดันหลักนะครับก็ยังเป็นเรื่องของตัวต้นทุนนะครับที่สูงขึ้นทั้งในเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็ราคาพลังงานที่ใช้ในการผลิตนะครับ ก็ทำให้กำไรในไตรมาสนี้เนี่ยก็ทำได้เพียง เติบโต Q on Q แต่ก็ยังชะลอ year on year อยู่นะครับส่วนแนวโน้มในไตรมาสที่3นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็คาดว่าจะพลิกกลับมาเติบโต year on year ได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่เริ่มเห็นสัญญาณของราคาพลังงานที่เริ่มปรับลงนะครับก็คาดว่าบรรจุภัณฑ์อย่างพลาสติกขวด PET เนี่ยน่าจะทยอยปรับลงตามไปนะครับแล้วก็จะรับรู้รายได้เพิ่มเติมจากธุรกิจ OEM มากขึ้นนะครับจากลูกค้ารายใหม่อย่างตัว Predator ที่ เริ่มมีการวางจำหน่ายสินค้าไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อาซาฮีเนี่ยที่เลื่อนมาหลายไตรมาสเนี่ยก็จะเริ่มผลิตแล้วเช่นกันนะครับก็จะมาหนุนทั้งในส่วนของรายได้แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นที่จะสูงขึ้นจาก U rate ที่สูงขึ้นนะครับ ก็เรามองว่ากำไรในครึ่งปีหลังของอิชิเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโต half on half ได้นะครับและราคาปัจจุบันเนี่ยก็เทรดที่ PE เพียง 20 เท่านะครับปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 18 เท่านะครับก็ยังต่ำกว่ากลุ่มที่ 25 เท่าถึง 30 เท่าอยู่พอสมควรนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อที่ราคาเป้าหมาย 10 บาท 70 สตางค์นะครับสำหรับตัวอิชิครับ ก็ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวศรีตรังนะครับก็ กำไรเนี่ยออกมา ถือว่าต่ำคาดนะครับ 12% นะครับแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ เรื่องของปันผลนะครับที่ออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดนะครับ กำไรออกมานะครับอยู่ที่ 1,027 ล้านนะครับก็ลดลง 12 ต่ำกว่าคาดอยู่ 12% นะครับลดลง 24% Q แล้วก็ 80% Year นะครับสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากธุรกิจถุงมือยางที่ออกมาต่ำคาดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับมาจากในเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็สัดส่วนการส่งออกสูงขึ้นเนี่ยก็ไปกระทบในเรื่องของ ส่วนที่ค่าที่ต้องสงเคราะห์ชาวสวนยางหรือค่าเซสนะครับแต่ถ้ามาดูในรายละเอียดนะครับจะเห็นว่าธุรกิจยางธรรมชาติเนี่ยก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่อง Q on Q แล้วก็เติบโตเด่น year on year เลยนะครับทั้งในแง่ของปริมาณขายแล้วก็ราคาขายก็สะท้อนถึง ความต้องการล้อยางของผู้ผลิตล้อเนี่ยที่ยังมีความต้องการสูงอยู่นะครับแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นธุรกิจยางธรรมชาติเนี่ยก็ปรับดีขึ้นเช่นกันนะครับตามราคาขายที่ปรับขึ้นนะครับ ส่วนแนวโน้มในไตรมาสที่3นะครับ STA เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะ กำไรเนี่ยจะผ่านจุดต่ำสุดในไตรมาสที่2ไปแล้วนะครับในกรณีที่ราคาถุงมือยางเนี่ยคาดว่าจะไม่ปรับลง ต่อจากนี้อย่างมีนัยยะนะครับจากการแข่งขันที่เริ่มชะลอลงนะครับทำให้ ธุรกิจถุงมือยางเนี่ยก็น่าจะทรงตัวอยู่ได้นะครับส่วนธุรกิจยางธรรมชาติแม้ว่าราคาขายคาดว่าจะปรับลงบ้างในไตรมาสที่3ตามราคาตลาดโลกนะครับแต่ก็จะถูกชดเชยได้ด้วยปริมาณขายที่จะสูงขึ้นแล้วก็ราคาต้นทุนวัตถุดิบอย่างยางก้อนถ้วยในประเทศเนี่ยเองก็ปรับลงนะครับทำให้กำไร ในธุรกิจ ยางธรรมชาติน่าจะเติบโตต่อก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงมองว่ากำไรไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะเติบโต Q on Q ได้นะครับส่วนที่เป็นไฮไลท์อย่างที่เล่าไปนะครับคือตัวปันผลนะครับก็คาดไว้ที่35สตางค์นะครับออกมาที่1บาทนะครับก็คิดเป็น dividend yield สูงถึง 4.5% นะครับก็น่าจะช่วยจำกัด downside ของราคาหุ้นในระยะสั้นได้นะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว STA นะครับที่ราคาเป้าหมาย28บาทนะครับส่วน STTT เนี่ยก็ยังแนะนำว่าชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับยังแนะนำ trading ที่ราคาเป้าหมาย18บาทครับขอบคุณครับ ของผมมีเพียงเท่านี้ครับเชิญท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับเรามาต่อที่ตัวถัดไปนะครับของผมมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับหลักๆเลยก็เป็นตัวของ BANPU พาวเวอร์ที่เมื่อกี้พี่ปิงก็พูดไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ BANPU พาวเวอร์เนี่ยก็รายงานกำไรปกติไตรมาสนี้ที่ประมาณสัก 1,400 ล้านบาทนะครับก็เติบโตเด่นเลย QoQ แล้วก็เติบโตได้ year on year ด้วย ดีกว่าที่เราคาดไว้ประมาณสัก 22% นะครับหลักๆเนี่ยก็มาจากGPM gross margin ที่ดีกว่าคาด แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับจากที่เดิมที่เราคาดไว้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายทางภาษีก็พลิกจากลบเป็นบวกนะครับ ที่เติบโตเด่นได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เนี่ย มาจากตัวของ gross margin เลยที่มันเติบโตเด่น Q on Q แล้ว ที่เติบโตเด่น Q on Q แล้วก็พลิกจากติดลบ Year on Year นะครับ ปัจจัยที่2เนี่ยก็คือตัวของ โรงไฟฟ้า Temple One ที่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วก็ทำให้ราคาขายไฟเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมาก แล้วก็ทำให้ GPM ของโรงไฟฟ้า Temple One ในอเมริกานะครับมันดีขึ้น Q on Q Year on Year เนี่ยหลักๆก็เติบโตได้เพราะว่า มีส่วนของ เงินบาทที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ เพราะตัวของโรงไฟฟ้าหงสาที่เป็นหนึ่งในแหล่งรายได้หลักของเขาเนี่ยก็รับเงิน ค่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับ outlook ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่าไตรมาส3นะครับน่าจะทรงตัวได้ Q on Q ในระดับสูง เพราะว่าไม่ได้มีการปิดซ่อมของโรงไฟฟ้าหลักของเขา แล้วก็ ตัวของโรงไฟฟ้าTemple One ที่เข้าสู่ช่วง High Season เนี่ยจะสามารถชดเชยผลกระทบจากการ shutdown บางส่วนของตัวโรงไฟฟ้า พลังงานความร้อนร่วมในจีนทั้ง 3 แห่งได้นะครับ ส่วนไตรมาส 4 เนี่ยก็น่าจะลดลง Q on Q เพราะว่ามีการปิดซ่อมของโรงไฟฟ้าหงสาครับ ตัว BPP เนี่ยเรายังคงประมาณการแล้วก็คงคำแนะนำ trading นะครับที่ราคาเหมาะสม 18 บาทต่อหุ้นนะครับ ส่วนตัวถัดมาจะเป็นตัวของ Tasco Tasco เนี่ยรายงานกำไรปกติออกมาที่ 622 ล้านบาทนะครับ ก็ดีกว่าที่เราคาดไว้แล้วก็ ตลาดเนี่ยที่คาดไว้ค่อนข้างมากเลย เพราะว่าอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีกว่าคาดมากนะครับ อัตรากำไรที่ขั้นต้นที่ดีกว่าคาดมากเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัวรายการของขาดทุนจากสัญญาซื้อขายโภคภัณฑ์ล่วงหน้า หรือว่าตัว forward contract ของเขานะครับที่มีการบันทึกขาดทุนในไตรมาสนี้เนี่ยแค่ 24 ล้านบาท จากที่ปกติเนี่ยเขาจะขาดทุนประมาณสัก 300-500 ล้านบาทครับ ส่วนแนวโน้มในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ เรามองว่าตัวของผลประกอบการใน ไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เพราะว่าตัวรายการขาดทุนจาก forward ที่พูดถึงไปเมื่อกี้ครับมีแนวโน้มที่จะปรับตัวกลับขึ้นมาอยู่ในระดับเดิมที่ประมาณสัก 300ถึง500 ก็ทำให้ กำไรเนี่ยมันจะ drop ลงไปครับ ตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบก็มีการปรับตัวลงมาประมาณสัก 16% 3Q to date นะครับ ก็เลยทำให้เรามองว่า Tasco เนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มพิจารณากลับไปซื้อน้ำมันดิบเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของปีได้ เพราะว่าผลตอบแทนจากการผลิตเองเนี่ยมันเริ่มกลับมาน่าสนใจแล้ว โดย เราคาดว่าบริษัทจะมีการให้ข้อมูลเนี่ยในการประชุมนักวิเคราะห์ในวันจันทร์หน้านะครับ วันจันทร์หน้านะครับวันที่ 15 สิงหา เรายังคงคำแนะนำ trading นะครับที่ราคาเหมาะสมเนี่ย 15 บาทต่อหุ้น แต่ว่าหุ้นก็มีประเด็นเก็งกำไรเฉพาะตัวก็คือการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรของเวเนซุเอลาของอเมริกานะครับ ซึ่งในกรณีที่เขากลับไปใช้น้ำมันดิบจากเวเนได้เนี่ย มันก็จะทำให้ผลประกอบการฟื้นตัว แล้วก็ราคาเหมาะสมก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไปอยู่ในระดับ 19 บาทต่อหุ้นได้ครับ แล้วก็สุดท้ายของผมนะครับ เมื่อเช้านี้เนี่ยก็มี B.Grimm ที่ประกาศผลประกอบการออกมาแล้วก็กำไรปกติเนี่ยอยู่ที่ 147 ล้านบาทนะครับ ก็ตามที่เราคาดไว้เลย ฟื้นตัวเด่น Q on Q แต่ว่ายังลดลง year on year อยู่ ฟื้นตัวเด่น Q on Q เนี่ยหลักๆ ก็เพราะว่าตัวของการขึ้นค่า FT ในรอบเดือนพฤษภาถึงสิงหาเนี่ย มันช่วยให้margin มันดีขึ้นนะครับรวมถึงว่าตัวของต้นทุนก๊าซธรรมชาติในไตรมาสที่ 2 เนี่ย มันลดลงมาประมาณสัก 5% Q on Q แต่ว่าแนวโน้มของช่วงครึ่งปีหลังนะครับ เรามองว่าผลประกอบการเนี่ยก็น่าจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่า จะมีการปรับค่า FT ขึ้นอีกในรอบของเดือนกันยาถึงธันวาคมครับ โดยสำหรับ B.Grimm เนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำ trading ที่ราคาเหมาะสม 41 บาทต่อหุ้นนะครับ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยก็เรามองว่าราคาหุ้นมันมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว 3Q to date เราก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่ได้ต้องรีบเข้าเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับ แล้วก็แนวโน้มของตัวของก๊าซธรรมชาติเนี่ย บริษัทมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอาจจะมีการปรับ guidance เพิ่มจากตัวของ 400 ถึง 440 ขึ้นมาเป็น 430 ถึง 480 นะครับ เพราะว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ย มันจะมีการ ปิดซ่อม บ่อ ปิดซ่อมบำรุงของบ่อก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยทำให้มีการนำเข้าตัวของก๊าซ LNG เนี่ยเข้ามามากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของต้นทุนก๊าซธรรมชาติมันสูงขึ้นจากไตรมาส 2 ได้ครับ สำหรับของผมมีเท่านี้ตัวต่อไปของเชิญพี่สายเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ตัว WHA นะคะ ก็ มีประกาศ ทาง WHA ก็มีรายงานกำไรปกติในไตรมาส 2 ที่ 290 ล้านบาท ก็ ลบ 24% Q on Q บวก 3% Year on Year ซึ่งก็ in line กับประมาณการของเราค่ะ ในส่วนของประสิทธิภาพในการทำกำไรของเขาเนี่ย เขาทำได้แย่ลงโดยที่ Gross Profit Margin เนี่ยปรับลดลงมาอยู่ที่ 12.2% จาก 49.2% ในไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ 45.1% ในไตรมาส 2 ของปีที่แล้วค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมาจาก 1 ธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ที่ Gross Profit Margin เนี่ยจะปรับลดลงมาอยู่ที่ 58% จาก 62% แล้วก็ 75% ในไตรมาส ขอโทษค่ะ ปรับลดลงมาอยู่ที่ 58% จาก 62% ในไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ 75% ในไตรมาส 2 ของปีที่แล้วค่ะ ซึ่งก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ ธุรกิจนิคมก็มี Gross Profit Margin ที่ลดลงมาเหมือนกัน ปรับลดลงมาอยู่ที่ 44% จาก 56% ในไตรมาสที่แล้ว แต่ว่าทำได้ดีขึ้นจาก 40% ในไตรมาส 2 ของปีที่แล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยจาก ส่วนแบ่งที่ขาดทุนของบริษัทร่วมในกลุ่มธุรกิจไฟฟ้าค่ะ ที่ ปีนี้ได้เป็นส่วนแบ่งขาดทุนในไตรมาสนี้เป็นส่วนแบ่งขาดทุนที่ 11 ล้านบาท จากส่วนแบ่งกำไรที่ ไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขาจะมีกำไรอยู่ 31 ล้านบาท แล้วก็ปีที่แล้วจะอยู่ที่ 150 ล้านบาท ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมาจากที่กลุ่มโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยโดนผลกระทบของราคาต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นค่า FT แต่ว่าก็ยังไม่สามารถชดเชยราคาต้นทุนที่แท้จริงของเขาได้ แล้วก็ไม่สามารถส่งต่อผลกระทบทางด้านราคานี้ไปยังกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมของโรงไฟฟ้าเขาได้ค่ะ ในส่วนของ ไตรมาส 3 เนี่ยเราคาดว่าผลประกอบการของ WHA เนี่ยจะฟื้นตัวได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เพราะว่าทาง WHA ก็มีการให้ข้อมูลกลุ่มธุรกิจนิคมว่าแบบ ล่าสุดเนี่ยกำลังมีการเจรจาขายที่ดินกับลูกค้าอุตสาหกรรมยานยนต์รายใหญ่รายหนึ่งอยู่ ซึ่งยอดจะอยู่ที่ประมาณ 600 ไร่ ก็คาดว่าจะเซ็นสัญญากันได้สำเร็จภายในไตรมาส 3 นี้ ซึ่งก็จะทำให้เป้าเนี่ยเป็น 85% ของเป้าปีทั้งปีของบริษัทค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ 600 ไร่เนี่ยก็จะเป็น มีการเหมือนเป็นสัญญา contract สัญญาเดียวค่ะ ส่วนที่ดินที่เวียดนามเนี่ยก็มีอีกเฟสหนึ่งที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแล้วก็จะพร้อมขายในไตรมาส 4 นี้ คาดว่าจะช่วยเข้ามาหนุน ยอดขายที่ดินในเวียดนามของปีนี้ได้ค่ะ ผลประกอบการในช่วงครึ่งแรกของปีของ WHA เนี่ยคิดเป็นประมาณ 19% ของประมาณการทั้งปีของเรา จากประสิทธิภาพในการทำกำไรของธุรกิจนิคม แล้วก็ธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงต่ำกว่าที่เราคาด ที่ลดลงแล้วก็มีต่ำทำได้แย่กว่าที่เราคาด เราก็จึงอยู่ระหว่างทบทวนประมาณการค่ะ หลังจากที่จะมีประชุมกับทางบริษัทในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามยังคงคำแนะนำซื้อหวังการเติบโตในระยะยาวค่ะ จากมาตรการสนับสนุนการลงทุนของทางรัฐบาล แล้วก็การพัฒนาพื้นที่ EEC อย่างต่อเนื่อง ให้มูลค่าพื้นฐานที่ 4 บาท 5 สตางค์ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว ONEE ค่ะ ก็บริษัทรายงานกำไรสุทธิในไตรมาส 2 ที่ 179 ล้านบาท ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ ประมาณการของเรา โดยที่กำไรเนี่ยลดลงก็จะมาจากต้นทุนในการผลิตคอนเทนต์ที่สูงขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายประชาสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการทำการตลาดเกี่ยวกับโปรโมทพวก แอปพลิเคชัน oneD ด้วยค่ะ ในส่วนของประสิทธิภาพในการทำกำไรของตัว ONEE เนี่ยก็แย่ลงจากต้นทุนการผลิตคอนเทนต์ที่สูงขึ้น แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยปรับลดลงมาอยู่ที่ 44.2% จาก 45.5% ในไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ 54.3% ในไตรมาส 2 ปีที่แล้วค่ะ ส่วน ค่าใช้จ่ายในการบริหารเทียบกับรายได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 30% จาก 27.7% ในไตรมาสที่แล้ว ในส่วนของช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยเราคาดว่าผลประกอบการจะเริ่มกลับสู่ช่วงขาขึ้นอีกครั้ง แล้วก็ ตัว ONEE เองเนี่ยก็มีศักยภาพ ที่ค่อนข้างสูงในการเติบโตด้านการผลิตคอนเทนต์ แล้วก็การเข้าถึงผู้ชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ ล่าสุดเขาก็เพิ่งสามารถที่จะปิดดีล Co-production กับผู้ผลิตคอนเทนต์ในเอเชียรายใหญ่ได้ แล้วก็คาดว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการได้ภายในไตรมาส 3 นี้ค่ะ ซึ่งผลประกอบการในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยคิดเป็น 47% ของประมาณการทั้งปี 65 ของเรา โดยที่เราประเมินกำไรปี 65 ว่าจะโต 11% year on year เป็น 918 ล้านบาทค่ะ ก็จาก การผลิตรายการของบริษัทที่เริ่มกลับมาเป็นปกติหลังจากที่ ไม่มีการล็อกดาวน์แล้วทำให้มีคอนเทนต์มากขึ้น แล้วก็การขายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นต่อเนื่อง อีกทั้งมีการปรับผังรายการใหม่ ให้ตอบโจทย์ผู้ชม แล้วก็ทันยุคสมัยมากขึ้นค่ะ ก็ยังคงคำแนะนำเก็งกำไรตัว ONEE แล้วก็มองว่าผลประกอบการเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็จะเริ่มฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังของปีเป็นต้นไปได้ค่ะ ก็ให้มูลค่าพื้นฐานตัว ONEE นี้ไว้ที่ 11.20 บาท ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบรายการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นรายตัวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ